หากินตามประสาครับ มื้อนี้มาตีปลาไฟครับพี่น้อง มาลากโคน อันนี้คือไม้โคนครับ ไม้โคนที่เราจะลากกันมื้อนี้ ลากปลา คันเรียกง่ายๆ ก็คือเรียกตีปลาไฟอะครับ เอาโคนลากไปแล้วก็ให้มันไฟขึ้นครับ ตึกแหเอา นี่คือเฮ็ดมาแล้วครับ เอาไม้มาต่อมัด มัดต่อๆ กัน นี่ก็พร้อมลากแล้วครับ อันนี้ก็มัด อันนี้จะมัดเชือกครับ อันนี้จะมัดเชือกไว้ถ้าดึงครับ ไป เดี๋ยวไปดูวิธีการดึงการลากกันพี่น้อง เนี่ย ไม้นี่ก็จะถูกลากไปตามน้ำไปเรื่อย ก็จะมีเอาป้อม ให้เป็นทุ่นไว้เพื่อจะได้รู้ว่าไม้เฮาอยู่ไหนเนาะ นี่ก็ลากไปเรื่อยครับ คันถืกปลามันก็สิไฟขึ้นมาเลยครับ
โอ้ย ดินมันนิ่มเนาะ ปล่อยมันลงไหม ปล่อยลง ปล่อยลง ปล่อยลง
มันเป็นลากไปง่ายอยู่ซะ
โอ้ย มันบ่ฟูดอกไม้นะ
แค่อันนี้ก็หว่าน อันนี้ก็ลากกลับขึ้นแล้ว
มาเสีย ตามแล้ว มาเลย นี่ นี่ นี่
นี่ นี่ นี่ ไฟเลยนี่ ข้างหน้านี่
น้ำใกล้เลย
นี่นะครับ เนี่ย คือมันไฟขึ้นแบบนี้นะครับ
โอ้โหเนาะ เอ๊ะ มึงว่ามัน โอ้โห
ไปแล้วก็หว่านกวมเลยครับ มาลุ้นกันพี่น้องว่า ได้หว่านแล้วรอบหนึ่งแล้ว จะโดนตัวใหญ่บ่ ลุ้นกันครับ
พวกแค่หน่อย แค่เตี้ยหน้าแงงพอดี
ลูกเพิ่นเนาะ
บาดกลมโปนน่ะ
โอ้ยสองฟองกูหมดเลย ไผ่หน่อย ตามแห้งอยู่แต่ว่า
เออ ตัวเทือนพี่เด้
น่าจะพง
โอ้ย ว้ายใหญ่เนาะ
เออ
ไม่ไรหายาก
โอ้เห็นอยู่
มันน้อย
อะไร โอ้ย
โอ้ย
ลงกี่ตอมลงกี่ตอม
อุ้ย เอาว่าวเลย
เพื่อนหายกูว่าสูงอยู่เพื่อนนะว่าลูก
ลาฮี
โอ้
ไอ้อยู่เหรอวะ มันไอ้นั่นเนาะ
อยู่อยู่
กวบ
เห็นอยู่ดอกกึ่งดึงอยู่ดอก
กวบ
เลย
กวบอยู่
กวบอยู่แห่งอะไรเฮบักล่ะ
โอ้ย
หนูเฮ เรียกไผล่ะพี่พี่พี่ ตายบักล่าเฮ มึง
นอนงุ้มมือ
โอ้ย
สุดๆ เลย
ผมเอ้ย
โอ้ย เอามือ โอ้ย ห่วย
นะ ฟ้าวครับ ดอกเนี่ยฟ้าว
กินแล้ว
เอาไหมครับ ลากใหม่
โอ้ย หน่อยเนาะ มันแต่นั่น
รอบนี้ฟ้าวไปแล้ว แล้วก็ทำการลากคือเก่าแล้วครับ ลาก
ลากยาวแค่แรกหนูบ่อนปลาไผ่
ไผ่พี่กลางพี่
โอ้ย
ตามมันจะแล่ทั้งนาน
โอ้ยแค่แรกสิแม่นะ
ลากจะค่อยๆ ลากนะครับ